ฮัลโหล สวัสดีครับกลับมากับฟุ่มเฟือย Channel หนึ่งครั้งนะวันนี้ผมมากับ MASARU นะครับ อันนี้ฉีกแนวนิดนึงนะครับ แต่เป็นตัวที่ผม request นะแล้วก็มีคนถามมานะครับว่าเครื่องดูดฝุ่นของ MASARU เป็นยังไงบ้างนะครับ นี่เอามารีวิวให้ดูแล้วนะครับ ตัวนี้เป็นเครื่องดูดฝุ่นไร้สายนะครับ Cordless Vacuum Cleaner ชื่อรุ่นนะ SCV-805N ตัวนี้น่าจะเป็นเครื่องเปล่านะ มอเตอร์ brushless อัตราการดูดฝุ่นนะครับ 9.4 kPa นะครับ ถือว่าสูงนะ ความจุของกล่องเก็บฝุ่นตรงนี้นะครับ 0.7 ลิตร แล้วก็อัตราการไหลของอากาศนะครับ 46 CFM นี่หน้าตาเขานะ น่ารักมากเลย อ่ะ แกะเลยแล้วกัน คุณอาจจะไม่เชื่อนะครับ แต่ว่าเครื่องมือใช้แบตนะครับ ที่ผมใช้บ่อยที่สุดนะครับ คือเครื่องดูดฝุ่น <laughs> ก่อนหน้านี้ผมมีตัวหนึ่งตอนนี้ผมก็ยังใช้อยู่นะครับในห้องนะได้เวลาอัปเกรดเป็นตัวนี้แล้วนะครับ ใช้ตลอดนะครับ เวลาดูดฝุ่นในห้องเพราะมันเล็กแล้วก็มันไร้สายด้วยนะครับ มีคู่มือมีใบลงทะเบียนรับประกันออนไลน์ แล้วก็มีตัวท่อต่อ มีหัวแบบนี้นี่หัวแปรงแบบนี้ มีหัวแบบที่เราเห็นกันบ่อยๆ ท่อต่อมีอีกอันนึงชั้นแรกนะครับ หมดต่อมาข้างในนะครับ ชั้นที่2เป็นแปรงเหมือนกันแต่เป็นยาวๆ แล้วก็หัวแบบนี้ให้มันแคบลงนะครับ แรงดูดจะได้มากขึ้น แล้วก็ตัวเครื่องเนี่ยตัวเครื่องเป็นนี้ นะครับ แยกล่างมาอ่ะตัวเครื่องนะครับมาอย่างนี้เนี่ยก็จะมีเป็นร่องอยู่ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นแง่งวิธีการก็คือใส่ข้างล่างให้มันตรงร่องกันก่อน เนี่ยถ้าเข้าล็อกปุ๊บมันจะอย่างนี้เลยเนี่ยมันจะอ้าได้แค่นี้เห็นไหมครับเนี่ยเข้าแล้ว เสร็จแล้วก็กดเข้าไปเลยนะ เนี่ยกดเข้าไปแรงๆง่ายเลยนะครับปลดล็อกปุ๊บแล้วก็ยกขึ้นนิดนึงนะครับ เรียบร้อย แล้วใส่ก็ปุ๊บเนี่ยง่ายเลย มีไฟ LED ด้วยนะครับเป็นเล่นไปนะครับเกือบแบบไปเขาเรียกอะไรดูดตามใต้โต๊ะใต้เตียงนะจะได้มีไฟส่องนะครับแต่ถ้าเราต่อแบบความยาวสูงสุดนะครับเนี่ยเอานี้มาต่อกันนะครับ เนี่ยปลายมาต่อนี่ตรงนี้นะครับความยาวนะผมจะจับตั้งแต่ตรงมือนะครับจนถึงปลายเนี่ยนะครับว่ามันยาวเท่าไหร่ประมาณ90เซนนะครับจากปลายนี่โดยที่ยังไม่ได้ต่อนะต่อปลายอื่นๆนะครับซึ่ง90เซนนี่เพียงพอนะครับต่อการยืนผมถือธรรมดานะครับแล้วก็เอาปลายเนี่ยแตะพื้นเนี่ยข้อศอกผมยังงออยู่เลยมันค่อนข้างยาวเพียงพอนะไม่ใช่แบบว่าสุดมือจนต้องก้มนะครับอันนี้ไม่ต้องห่วงเลยนะแล้วแต่ละอันนะครับแปรงที่เขาให้มานะอันนี้ก็บนพรมบนอะไรพวกนี้นะครับแปรงที่มันมีหัวแปรงแบบนี้ก็มีทั้ง2อัน แล้วก็หัวตัวนี้นะครับก็ดูดทั่วไปเลยนะครับไม่มีแปรงด้านล่างนะแต่ตรงนี้เป็นยางนิ่มๆนะครับคือเอาไว้กันฝุ่นมันหลุดมาข้างหลังแล้วก็มีล้อให้นะครับเนี่ย ยังหมุนได้อีกเล็กน้อยปรับขึ้นลงได้นะครับอันนี้มาดูที่ตัวมันนิดนึงนะครับ ตรงนี้เป็นช่องนะครับแบบก็ไม่ใสมากนะครับแล้วก็ข้างในก็เป็นไส้กรองนะครับเดี๋ยวผมถอด น่าจะดึงได้เลยเนี่ยดึงธรรมดาขอบนะจะเป็นยางนิ่มๆเพราะว่ามันจะกันฝุ่นตัวกรองเนี่ยเขาเป็นกระดาษสมมติว่าฝุ่นมันจับเยอะๆก็คือเนี่ยตรงนี้มันจะเป็นเขี้ยวอยู่นะครับก็ บิดออกมาแบบนี้แล้วก็ไปเป่าฝุ่นไปเคาะอะไรก็ได้นะแล้วแต่นะครับเวลาใส่ก็ใส่กลับเข้าไปให้มันตรงร่องแบบนี้ปึ๊บแล้วก็บิดเข้าเท่านั้นเองนะครับอยู่ละ นะแล้วเวลาใส่กับตัวนี้นะครับก็แค่เอาตรงข้างบนเนี่ยเห็นไหมข้างบนเหลี่ยมๆเนี่ย ใส่เข้าไปให้ตรงนี้แค่นั้นเองนะครับจับประมาณนี้ปึ๊บยัดเข้าไปนะครับให้มันแน่นดูตรงด้านหน้าของตัวเครื่องดูดฝุ่นก็จะมีตะแกรงกันอีกระดับหนึ่งนะครับกันพวกเศษอะไรใหญ่ๆนะครับมันหลุดเข้าไปทำให้ตัวมอเตอร์ใบพัดมันเสียหายนะครับเนี่ยก็จะมีตะแกรงกันไว้มีฐานให้วางได้เลยเนี่ยฐานมันจะวางแบบนี้เห็นไหม แล้วก็สวิตช์อยู่นี่ครับ off on แบบง่ายเบาแบบเบามาก เฮ้ยโอเคดี ลองใส่แบตดูนะครับเปิดนะครับ1 2 3โอ้ แรงครับแรงแต่เสียงดังพอสมควรนะถือว่าเสียงดังนะอันนี้พูดตรงๆนะครับแต่ความแรงนี่หายห่วงแน่นอนแล้วก็เวลาดูดปุ๊บนะครับตัวนี้เห็นช่องพวกนี้ไหมเนี่ยลมมันจะระบายออกทางนี้นะครับซึ่งมันจะมีฟองน้ำติดอยู่ด้วยเนี่ยมีฟองน้ำซับอยู่ข้างในนะครับในกรณีอย่างเช่นมันดูดแล้วมันมีฝุ่นละเอียดอะไรเงี้ยแบบละเอียดยิบหลงเข้ามาเนี่ยนะครับตัวนี้ก็จะเป็นตัวกรองไม่ให้ฝุ่นเนี่ยมันออกมาลงมาอีกก็ต้องมาดูดอีกนะไม่ใช่นะครับเนี่ยตัวนี้เขาจะมีฟองน้ำกรองอยู่ข้างในหมดเลยป่ะเดี๋ยวไปลองกันดูนะครับผมเจอปัญหานี้ประจำนะครับเวลาแมวมันเข้าไปทำธุระเนี่ยเวลามันเขี่ยนู่นเขี่ยนี่มันจะล้นออกมาจากกระบะทุกทีนะครับแล้วมันก็จะกิ้งเพราะมันกลมมันก็จะกิ้งไปทั่วบริเวณเลยนะครับสุดท้ายก็มานั่งกวาดเสียเวลามากนะครับดูดได้อยู่แล้วแต่มาดูซิว่าประสิทธิภาพในการดูดของเขาเนี่ยเป็นไงบ้างนะครับดูดแบบเปล่าๆเลยนะครับแบบหัวโตๆนี่เลยนะไม่ต้องไปใช้หัวตัวบีบด้วยซึ่งหัวปกติเนี่ยมันจะดูดเขาเรียกอะไรแรงลมดูดมันจะน้อยกว่าถ้าใส่ตัวนี้นะครับตัวนี้มันจะบีบนะลมอัดลมให้มันแคบขึ้นนะครับมันก็จะดูดได้ดีขึ้นเดี๋ยวลองใช้แบบเปล่าๆเงี้ยลองดูก่อน เห็นไหม สบายครับเดี๋ยวผมให้ดูอีกมุมดูดขึ้นโดยที่ไม่ต้องไปแตะพื้นเลยนะครับคือแบบอยู่ห่างๆนี่ก็ดูดแล้วนะครับ เห็นไหม นะสบายมากผมจะดูดโดยใช้ตัวปลายนี้ดูซิว่าความแรงจะเป็นยังไงนะครับไป เห็นไหม สบายครับนี่แล้วดูนี่คือฝุ่นที่ดูดเข้ามานะครับเนี่ยเห็นไหมมันจะอยู่ตามกองอยู่ตามพื้นอย่างนี้นะครับอ่ะทีนี้มาลองของหนักดูบ้างนะครับอันนี้เป็นน็อตตัวเมียนะครับน่าจะประมาณสัก M8 ได้ความหนักก็ระดับหนึ่งนะแล้วขอบหนาด้วยนะไม่ใช่แบบบางๆนะน้ำหนักนี่ถือว่าใช้ได้เลยดูซิว่าจะดูดยังไงนะครับผมใช้ตัวนี้นะตะแคงเข้าไปอย่างนี้ มันอยู่ในนี้หมดเลยนะครับแรงดูดมันเหลือเฟือมาก เกลี้ยงเลยนะ ไม่มีฝุ่นเลย สายเตยหายหมด <laughs> โคตรดีเลยโอเคนะครับก็มาสรุปกันนิดนึงนะสำหรับเจ้าเครื่องดูดฝุ่นMASARUตัวนี้นะครับแรงผมบอกได้เลยว่าความแรงเนี่ยไม่ต้องห่วงเลยนะสำหรับงานดูดฝุ่นนะไม่ว่าจะเป็นดูดฝุ่นในบ้านหรือดูดฝุ่นในรถคุณสามารถใช้ตัวนี้ได้เลยนะครับมีจุดหนึ่งเท่านั้นเองที่แม่บ้านเขาพูดมาก็คือมันจะมีเสียงดังนิดนึงนะครับแต่ถ้าแลกมาด้วยความแรงเนี่ยผมถือว่าโอเคเลยนะเพราะว่าเราต้องการแรงดูดมากนะครับโดยเฉพาะเนี่ยกับงานพวกพรมพวกอะไรเงี้ยนะครับที่มันคราบที่แบบมันติดแน่นๆเนี่ยพวกนี้นะครับมันต้องการแรงดูดสูงมากนะครับนะแล้วก็ภาพรวมนะดีถือได้นานนะเพราะว่าน้ำหนักมันไม่ได้มากแล้วก็สวิตช์ก็ปรับง่ายนะครับใส่แบต 4 แอมป์ก็ยังไม่หนักภาพรวมโอเค สำหรับราคานะครับตัวนี้นะเครื่องเปล่านะดีมากเลย 1,490 บาทใครมีแบบMASARUหรือว่าโอซุกะนะครับคุณเอาไปใช้ได้เลยนะแต่ถ้าคุณอยากได้แบต1ก้อนนะครับแท่นชาร์จนะครับอยู่ที่ 2,190 นะแล้วก็แบต2ก้อนนะครับ 2,690 บาทนะก็เลือกได้นะครับมีหลายแพ็กเกจให้ซื้อนะครับก็จบไปนะสำหรับวันนี้ฟุ่มเฟือย Channel ขอลาไปก่อนนะครับถ้าชอบกดไลค์นะครับถูกใจฝากกด Subscribe ด้วยนะครับไปแล้วครับสวัสดีครับบ๊ายบายบ๊ายบายแจ่มครับ นี่เดี๋ยวเอาไปดูต่อเลยไปแล้วครับบ๊ายบาย